สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่ทั้งหมดกัน เดี๋ยวเรามาให้ดูสกุชี่ทั้งหมดกันเลยค่ะ นี่ก็คือสกุชี่ทั้งหมดอาจจะไม่เรียบร้อยนะ นี่ มีแล้วก็นี่ เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกไม่รู้ว่าจะเรียกสกุชี่ดีหรือเปล่า มันหนึบหนึบค่ะ อัก มันหนึบนะ หนึบเหมือนไส้สกุชี่ อันนี้เป็นสกุชี่หนึบหนับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูชิ้นที่สองกันเลย ชิ้นที่สองก็รู้ๆกันอยู่ก็คือแพนด้านะคะ แพนด้านะคะคือมันจะแตกง่าย เวลาเราบีบ แต่ก็ slow นะ นุ่มด้วย slow ด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปเป็น Buffalo Kitty ค่ะ เราเรียกว่า Buffalo Hello Kitty ตรงพวกนี้อย่าไปมองมันรก ก็ slow นะ เนี่ย ก็ slow เดี๋ยวมาดูอย่างที่สามเอ๊ะ อันนี้ด่านที่เท่าไหร่นะ สี่อันนี้สี่กันเลย ปัง Hello Kitty อันนี้เป็นปัง Hello Kitty ไม่ slow นะ แค่นุ่มๆ เนี่ย ไม่ slow อันนี้ใครอยากได้ก็ขายนะ แล้วมันไม่ค่อย slow แล้วมีไส้ เดี๋ยวมาดูอย่างที่ห้ากันเลยค่ะ อย่างที่ห้าก็คนอยากได้กันเยอะมาก เค้ก ใบเตยป่ะ เค้กใบเตย อันนี้ไม่ค่อย slow นะ กลัวมันหลุดจังเลย นี่ มันไม่ค่อย slow อะใครที่อยากได้สกุชี่เค้กนะคะ บอกเลยว่าไม่ slow เดี๋ยวมาดูอย่างที่6กันเลยค่ะ อย่างที่6นะคะ ก็รู้ๆกันดีก็ต้องเป็นของไส้ไหลคลิปนี้ถั่วนี้เราเอามาบ่อยมาก นี่มันมี2อัน เอาออกมาได้2อัน ลงไปเล่นหนุกมากค่ะ เดี๋ยวมาดูอย่างที่6กันเลยค่ะ อย่างที่6กูเดทำไมยืด นุ่มแล้วก็สโลว์เดี๋ยวอุ๊บ โอเค ย้ายที่ แป๊บนึงนะอึ๊บโอเค มันไม่สโลว์หรอก แต่มันยืด เดี๋ยวยืดให้ดูแป๊บนึงอึ๊บปึ๊บ เหมือนมัดเมโล่เลย นี่ก็ตูดกูเดทามะคือ หน้ากูเดทามะ กูเดทามะน่ารักมาก มันนุ่มนิ่มเล่นสนุกมากเลย ไปดูอย่างสุดท้ายอย่างที่7กันเลยค่ะ Sorry แต่อันที่7ไม่ใช่อันสุดท้าย อันนี้อันที่7ค่ะ กล้วยจ้าเอ๋ บานาน่าจ้าเอ๋ เพิ่งได้มา จ้าเอ๋ยังไง แปะ น่ารักอะ ตอนที่เราซื้อมาก็ตกใจอะ แปะ จ้าเอ๋จริงๆ เอ๊ะ บางคนแบบกล้วยธรรมดานี่นะ ไหนลองอีกดูดิ วัก น่ารัก ดูหน้ามันสิมันแบบ อย่าคิดทางลบนะจ๊ะ คิดทางบวก น่ากลัวไหม น่ารักนะ น่ารักดอก มีเชือกด้วย บีบแล้วมันก็ดังปัก โอเค เดี๋ยวมาดูอย่างที่8 อย่างสุดท้าย สุดท้ายจริงๆ อย่างที่8 ไปดูกันเลย อย่างที่8เป็นอย่างที่นุ่มมาก นุ่มพอๆกับ แพนด้า แต่อันนี้จะนุ่มกว่าเนาะ เพราะว่าแพนด้ามันจะเนื้อแน่นนิดนิดนิดนึง สโลว์มาก ลองจิ้มแบบสลามดู สโลว์แล้วก็หอมมากนะคะ ตอนแรกๆแพนด้ามาก็ไม่มีกลิ่น แต่ ก็ดีอ่ะ เขาทำลายเส้นเหมือนมาก เหมือนขนมปังจริงๆ แล้วไม่มีพวงกุญแจด้วย แล้วถ้าสมมติเราวางในจาน เขากับ กิน โอ้ย กัง มีสกุชชี่ไหนดี สกุชชี่ไหนเด็ด ก็ บอกนะคะ จะได้ลองหาดู อันนี้เราจะเรียกว่า ปังเนย เพราะมันเหมือนเนยเนยทาตรงนี้ร่องๆ สีจริงจะสีแบบอันนี้กว่า สีจริงจะสีเข้มกว่านิดนึงตรงเนี้ย ปังเนย กลิ่นหอมขนมปังสุดๆไปเลย เดี๋ยวมาดูกันให้หมดเลยนะคะ อันนี้ sorry อีกครั้ง ยังมีอีกอันนึงคือ มันเป็นขนมจีนแต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ สโล จริงๆมันสโลกว่านี้แต่เราเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น แล้วก็เลยไม่ค่อยสโลเลย โอเคเรามาดูรวมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะแบบรวมสกุชชี่เราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยเยอะ เยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆไม่เยอะนะ อันนี้ถือว่าไม่เยอะ บางคนนี่เป็นตะกร้าเลยนะคะเนี่ย แต่ Aom ก็ใส่อันนี้เอาไว้ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Aom เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ มันพูดเหมือนแบบยังไงสักอย่าง เดี๋ยวเรามาบอกดีกว่าชอบอันไหนมากที่สุดเลย แพนด้ากับนี้สโลเท่ากันนะคะ แต่นี้จะเนื้อแน่นกว่านิดนึง เนื้ออันเนี้ยเนื้อแน่นประมาณ 98% ของ 100 นี้จะนุ่ม โอเค ถ้าเป็นพวกแบบไส้ไหล ไส้ไหล นี่ก็ไส้ไหลนะ มันเป็นของไส้ไหลอ่ะ มันเป็นของกูเดนธรรมะแต่มันปรุบออกมา ก็ไส้ไหล หนึบหนึบไส้หนึบหนึบอันนี้ก็ไส้ไหล แห่ อันนี้ก็ไส้ไหล ไส้ไหลจะชอบถั่ว เพราะมันลื่นและหนุกมาก แล้วพวกสกุชี่จะชอบสองอันนี้ อันนี้โรเป็นแบบที่3แบบที่4อันนี้ แบบที่5อันนี้ ไม่ แบบที่4อันนี้ แบบที่5อันนี้ แบบที่6อันนี้ แบบห่วยมาก โอเค บ๊ายบาย